เปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียง เชียร์เอ๊ะ อะไรวะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก พิมพ์ว่ายังพิมพ์ผิดเลยหนุ่ยเอ้ย ไม่เป็นไร สวัสดีจ้าวาสนาสวัสดีจ้าน้องนกสวัสดีค่ะ เสื้อสวยแท้ <laughs> สวยเหรอเสื้อแบบนี้มีอยู่สองสามตัว ชนแก้วจ้ะฮันนี่เลมอนจ้ะ อร่อยมากทุกคนใครยังไม่เคยกิน ใครยังไม่เคยกินใครยังไม่เคยทานลองดูนะตัวนี้ช่วยเรื่องชะลอวัยทุกคน ใครยังไม่เคยเคยกินลองเลยจ้ะแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังอันนี้คือเรื่องจริงจ้ะเออทุกคนหนุ่ยขออย่างหนึ่ง หนุ่ยขออย่างหนึ่งนะคิดซะว่าทำให้หนุ่ยเพื่อ เป็นกำลังใจให้หนุ่ยหนุ่ยขอให้ทุกคนกดสติกเกอร์หนุ่ยขอให้ทุกคนกดเม้นทักทายหนุ่ยพิมพ์คำว่าสวัสดีค่ะพิมพ์คำว่าพี่หนุ่ยหรือพิมพ์อะไรก็ได้ที่มันเกิดจากการคอมเมนต์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนุ่ยที่เข้ามาร่วมทักทายตรงนี้นะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้าน้องอิงอ้อยสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะจำเรียบโซบางโปนกรบกรบคะเนียนะจ๊ะเนาะเนาะยมพเยอกดคอมเมนต์ออยยมพองนะจ๊ะเนาะหนุ่ยฝากทุกคนคอมเมนต์ให้หนุ่ยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นการเปิดเม้นต์เปิดไลฟ์สดให้คนอื่นได้เห็น คราวหน้าจะสั่งจ้าสั่งมากินเลยจ้าจ้าสวัสดีจ้าน้องพี่หนุ่ยจำได้ว่าชื่ออิงอิงหรืออิงอ้อยนี่แหละเออ จำชื่อเขาเรียกว่าบางทีอ่ะมันหลายคนบางทีก็จำผิดจำถูกนะจ๊ะเออเออน่ากินกลัวแก่กินเลยจากใครที่รู้สึกว่ากลัวแก่ใครที่รู้สึกว่ากลัวผิวเหี่ยวผิวย่นนะจ๊ะทานตัวนี้ได้เลยเนาะทานตัวนี้ได้เลยพี่หนุ่ยทานไปแล้ว พี่หนุ่ยทานไปแล้วเออใครที่เออรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลัวผิวฉันเหี่ยวผิวฉันย่นอะไรอย่างเงี้ยเออกินได้เลยเนาะกินตัวนี้ได้เลยเนาะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องผิวขาวก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้เลย เนาะอันนี้คือเขาเรียกว่าคืออาหารเสริมที่เราทานลงไปแล้วบำรุงจากภายในเนาะส่วนภายนอกหนุ่ยก็จะ ใช้สินค้าของแบรนด์มาดามดาทุกคนรู้ดีเนาะหนุ่ยก็จะใช้เป็นสบู่เป็นสครับเป็นโลชั่นต่างๆแล้วทุกคนผิวหนุ่ยขาวขึ้นไหมทุกคนผิวหนุ่ยมีความขาวขึ้นไหมทุกคนก็ดูเอาเองเนาะว่าหนุ่ยเอาผลลัพธ์ของตัวเองมาโชว์หนุ่ยเอาความจริงที่ตัวเองได้รับมาโชว์ไม่มีการเมคไม่มีการเฮ้ย ฉีดผิวหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกคนหนุ่ยเริ่มจากศูนย์เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเงินไปฉีดพงฉีดผิวอะคงไม่หนุ่ยคิดว่าทุกคนคงไม่คิดขนาดนั้นอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนุ่ยได้เกิดจากผิวเอ่อเกิดจากการใช้สินค้าล้วนๆทุกคนทุกคนเห็นถึงความเนียนของผิวหนุ่ยไหมเนาะทุกคนเห็นถึงความเนียนของผิวหนุ่ยไหมแล้วหนุ่ยอยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดหนุ่ยทานหนุ่ยเน้นเอาแต่เรื่องผิวขาวผิวขาวอย่างเดียว ทุกคนหนุ่ยก็จะอาจจะรู้สึกว่าผิวก็จะเหี่ยวจะย่นอะไรเงี้ยทุกคนจะมองเห็นว่าผิวหนุ่ยยังไม่ได้มีความย่นเลยนะ ผิวยังไม่ได้มีความย่นความเหี่ยวแต่อย่างใดเนาะในวัยที่ย่างเข้าอายุสี่สิบสี่ปีเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดจากการทานอาหารเสริมเกิดจากการทานคอลลาเจนนะจ๊ะเออไม่มีอะไรที่เราได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยเออพอฉันนึกอยากจะสวยแล้วฉันนอนอยู่เฉยๆฉันสวยไม่มีทางจ้ะ ไม่มีทางแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนเนาะถ้าเราอยากมีผิวพรรณที่ดีขึ้นอันนี้ขี้แมงวันทุกคนใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มากเนาะเนี่ยถ้าทุกคนอยากมีผิวที่ขาวที่เนียนขึ้นผิวขาวสม่ำเสมอเราต้องทานคอลลาเจนเพราะการใช้สบู่การใช้สบู่หรือการใช้โลชั่นการใช้สครับทุกคนมันไม่สามารถที่จะทำให้เรามีผิวที่เรียบเนียนทุกคนนึกภาพออกไหมมันจะไม่ทำให้เรามีผิวที่เรียบเนียนได้นะจ๊ะเนาะการที่เราจะมีผิวเรียบเนียนสว่างสม่ำเสมอแบบนี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเนาะหนุ่ยขอร้องหนุ่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนุ่ยขอให้ทุกคนพิมพ์เม้นทักทายหนุ่ยมานะจ๊ะเนาะหนุ่ยอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะจ๊ะของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เห็นมาดามดาเลยอะ แอบอยู่นั่นแหละเออแอบอยู่นั่นแหละ เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่หนุ่ยกินหนุ่ยใช้สินค้าล้วนๆเลยทุกคนไม่มีอะไรที่เฮ้ยฉันไม่ต้องลงทุนแล้วฉันจะได้มามันมันแทบจะไม่มีหรอกเออความเป็นจริงมันไม่มีหรอกคุณไม่ลงทุนอะไรแล้วคุณจะได้กลับมามันไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนุ่ยได้คือการลงทุนสิ่งที่หนุ่ยได้คือผลลัพธ์จากการที่หนุ่ยลงทุนนะจ๊ะ เนาะ นี่ หนุ่ยกินเนี่ยอย่างตัวเนี่ยอย่างสองตัวเนี้ยหนุ่ยกินหนุ่ยใช้ทุกคนตัวนี้คือคอลลาเจนตัวนี้ผิวขาวตัวนี้ช่วยเรื่องอ่าชะลอวัยเพราะฉะนั้นผิวเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่เหี่ยวมันไม่เหี่ยวเนาะคือหนุ่ยบำรุงทั้งภายในและภายนอกเนาะส่วนส่วนข้างในเนี่ย อันนี้คือกระปุกใหญ่นะทุกคนนี่คือกระปุกใหญ่เป็นกระปุกสีชมพูเนาะกระปุกสีดำกับสีชมพูไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะเป็นกระปุกสีดำก็จะเป็นสินค้าที่ขายที่จำหน่ายให้กับตัวแทนฝั่งกัมพูชา แต่กระปุกสีชมพูก็จะขายให้ตัวแทนฝั่งไทยเนาะทุกคนเนี่ยทาสิบรอบก็ยังเข้านะจ๊ะ นี่ เห็นไหม อันนี้จะอาบน้ำแล้วนะแต่ก็ลองทาเนาะแต่ก็ต้องทาให้ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนการทาโลชั่น มือเราทาถึงตรงไหนมันก็จะขาวตรงนั้นแต่ถ้าเกิดจะให้ขาวให้ขาวทั่วตัวทุกคนต้องทานคอลลาเจนเนาะทุกคนต้องทานคอลลาเจนถ้าจะให้ขาวทั่วตัวทานคอลลาเจนแล้วก็ใช้สครับโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าทุกคนอยากขาวเนาะแต่หนุ่ยไม่ได้บอกนะเฮ้ยผิวดำปีแล้วจะขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยเชื่อว่าทุกคนอยากมีสุขภาพผิวที่ดี การที่มีสุขภาพดีมันก็ไม่จำเป็นต้องขาวจั๊วะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยเนาะเนี่ยทากี่รอบก็ยังเข้าทุกคนเนี่ยผิวตรงเนี้ยหนุ่ยจะมีกระนะเนี่ยมีกระ เนี่ยทากี่รอบก็เข้าทุกคนคือ เป็นเนื้อครีมเซรั่มน้ำนมอ่ะทุกคนมีเนื้อครีมที่บางเบา เห็นไหม มองเห็นไหม เนี่ยทาลงไปเลยจ้ะกี่รอบก็เข้าทุกคนคือคือมันเข้าผิวง่ายมากทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นความเนียนของผิวไหม ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเห็นอ่ะเนาะ เห็นถึงความเนียนของผิวไหมทุกคน คนเห็นได้ว่าเนาะว่าหนุ่ยอายุสี่สิบกว่าแต่ผิวตรงเนี้ยเห็นไหมมันไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ มันไม่ย่นมันไม่เหี่ยวเห็นไหมเห็นผิวหนูไหมมันไม่ย่นมันไม่ไม่เหี่ยวเลยนะทุกคน เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไซส์แต่งแหน่งเลยจ้ะไซส์แต่งแหน่งเลยเนาะสวัสดีค่ะจะละชิโมโอยวะเอ่อจะละ ชิโมโอยเตเนาะอ่านภาษาอังกฤษก็อาจจะอ่าจะไล่บ่ <laughs> ชื่อว่าจะไล่บ่ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทาทากี่รอบมันก็เข้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวขาวหนุ่ยแนะนำเลยนะหนุ่ยแนะนำเลยให้ใช้ให้ทั้งกินแล้วก็ใช้ภายนอกนะจ๊ะให้ทั้งกินแล้วก็ใช้ภายนอก หอมมากทุกคนดมดูได้จ้ะเอาให้ดมแขนเนาะไม่ต้องดมจักรแร้นะให้ดมแขน หอมมาก หอมมากทุกคน หอมมากหอมมีความหอมเขาเรียกว่าอะไรทาแล้วรู้สึกได้ทันทีเลยว่าผิวเราอ่ะมันนุ่มขึ้นมันนุ่มขึ้นเหมือนตูดเด็กเลยเพราะอะไรเพราะในบอดี้โลชั่นนะมีส่วนผสมของนมแพะวิตามินอีอาร์บูตินคือมีครบทุกอย่างอ่ะเฮ้ยวันนี้หน่อยมาแบบเฮ้ยมาแนะนำสินค้าแบบโชะๆเลยนะ นี่ หายแวบไปเลยเนาะหายแวบไปเลยทุกคนเห็นไหมแล้วอย่างวันนี้หนุ่ยไปอยู่ในห้องแอร์เป็นห้องแอร์ที่เย็นมากอะทุกคนคือเรารู้สึกได้เลยถ้าเราไม่มีโลชั่นที่ดีอะผิวคงจะเหี่ยวแน่ๆเลยวันนี้คืออยู่ห้องแอร์นานอะคนเห็นไหมอะเนี่ย มันขาว มันขาว มันขาวแล้วมันก็มันมีความขาวความนุ่มเนาะมันมีความขาวความนุ่ม อยากให้ทุกคนเห็น เนี่ยมันมีความขาวความนุ่มมากมากจริงทุกคนถ้าเราทาภายนอกอย่างเดียวโดยที่เราไม่กินบำรุงข้างในเลยอ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความขาวของเรามันจะไม่สม่ำเสมอมันไม่สม่ำเสมอจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเราทั้งกินทั้งทาอันนี้ไม่ได้แบบว่าหูยมึงจะให้คนเขากินทั้งทาเลยเหรอไม่ใช่คือเราเขาเรียกว่ายังไงเราหนูจะพูดถึงลักษณะของการใช้ของแต่ละบุคคลอ่ะมันไม่เหมือนกันบางคนทาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออทาอย่างเดียวตรงตรงไหนตรงไหนที่เราล้วงไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ขาวเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยเนาะจำเรียบโซ่ครบครบเคลียร์ได้จ้ะเด้อเนาะฝากกดคอมเมนต์ให้หนุ่ยด้วยนะ อ่ะเรื่องผิวขาวผ่านไปแล้วนะทุกคนเนาะใครสนใจอ่ะใครอยากมีผิวขาวใสหรือผิวเรียบเนียนเนาะไม่จำเป็นต้องขาวแต่ขออย่างเดียวมีผิวที่เรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้นหนุ่ยเชื่อว่าทุกคนอยากได้นะหนุ่ยเชื่อว่าทุกคนอยากได้เนาะหนุ่ยเชื่อว่าทุกคนอยากได้ นะเนาะอ่ะต่อมา หนูจะแนะนำตัวนี้ นะหนูจะแนะนำตัวนี้เลยเนาะหนูจะแนะนำตัวนี้เลยใครบ้างเอ้ยตรงเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงจริงปะเออตัวตรงเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงหนูจะถามว่าเฮ้ยคุณมีปัญหาเหล่านี้บ้างไหมเนาะหนูจะถามว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้ได้ไหมบ้างไหมเนาะเอออาจจะก้าวขาเดินไปไหนเฮ้ย กลิ่นอะไรวะจะก้าวขาเดินไปไหนก็เฮ้ยเหม็นอะไรวะถามคนอื่นได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมอะไรอย่างเงี้ย เคยไหม หนูเชื่อนะว่าผู้หญิงส่วนมากเนาะหนูคิดว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเลยทีเดียวก่อนและหลังมีประจำเดือนจะมีกลิ่นเนาะจะมีกลิ่นเพราะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในมดลูกหรืออยู่ในระบบภายในของเราซึ่งผู้หญิงอ่ะเฮ้ยเรามีการขับเลือดขับถ่ายของเสียเลือดเสียอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะตัวนี้เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิงเนาะตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างผู้หญิงที่ตกขาวหรือคนที่เป็นประจำเดือนไม่ตรงเวลาเนาะบางคนทุกคนบางคนเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาที่เลือดออกเลือดเป็นก้อนเลือดเป็นลิ่มเออมีกลิ่นเหม็นมากมีกลิ่นคาวมากขนาดเขาเรียกว่าอะไรพอประจำเดือนหมดไปแล้วนะมีน้ำไหลออกมายังมีกลิ่นยังมีกลิ่นนั่นหมายถึงอะไรในมดลูกของเรามันมีสารตกค้างเยอะแล้วบางคนอะกินของดองเยอะเออกินของหมักดองคือกินอะไรที่แบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นสารที่ไปก่อแบคทีเรียอยู่ใน มดลูกหรืออยู่ในช่องคลอดของเราเนาะตัวนี้หนุ่ยแนะนำเลยนะใครที่มีปัญหากลิ่นเหม็น มีกลิ่นปลาทูปลาเค็มเออมีกลิ่นปลารงปลาร้าเฮ้ยทั้งๆที่คุณนั่งกินปลาร้าอยู่อ่ะแต่ไอ้กลิ่นเนี้ยมันเหมือนกลิ่นปลาร้ามากเลยอ่ะเออแต่มันได้กลิ่นมาจาก เนี่ยแถวแถวใต้หว่างขาเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยให้พึงสังเกตเลยทุกคนที่หนุ่ยพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเวอร์ไปหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เวอร์เออไม่ได้เวอร์มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงบางทีเราล้างข้างนอกล้างจนเหี่ยวเออล้างจนเหี่ยวจริงๆล้างจนเหี่ยวโว้ยถูขัดอย่างดีแต่เวลาที่ก้าวขาออกหรือเวลาที่เดินผ่านพัดลมไม่มีกลิ่นว่ะเออเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะกลิ่นพวกนี้ที่มันอยู่ภายในมดลูกของเราอ่ะมันเป็นฮอร์โมนที่เสียแล้วมันเป็นเลือดที่เสียแล้วทุกคนเราไม่สามารถที่จะล้างแล้วกลิ่นนั้นหายไปเนาะมันจะอาจจะมีสารแบคทีเรียที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันหมักหมมอยู่ในมดลูกของเราอยู่ในช่องคลอดของเราอ่ะทุกคนเนาะบางคนหนูตกขาวเยอะมากเนาะหนูแนะนำเลยนะให้ลองเอาตัวนี้ไปทานตัวนี้ไม่ใช่ยาไม่ใช่กินสองเม็ดกินสามเม็ดแล้วคุณจะหายไม่ใช่ยาแก้อักเสบนะจ๊ะตัวนี้เป็นอาหารเสริมบำรุงให้น้องสาวของคุณมีความอวบความอิ่มขึ้นนะจ๊ะเอ่อบางทีน้องสาวอ่ะเออใช้งานหนักอุ้ยน้องสาวหน้าหน้าย่นหน้าดำเนาะลองทานอาหารเสริมไปเพราะในตัวนี้มีสารประกอบมีส่วนผสมส่วนประกอบไปด้วย ถั่วเหลืองเนาะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนของเราให้เต่งตึงขึ้นให้มดลูกกระชับขึ้นบางคนกินแล้วรู้สึกเจ็บนมบางคนกินแล้วรู้สึกเจ็บหน้าอกบางคนกินแล้วทำให้สิวช่วงนี้หายไปเลยนั่นหมายถึงยาเอ้ยอาหารเสริม พี จี ตัวเนี้ยมันช่วยกระตุ้นเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงเนาะกระตุ้นเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงหนุ่ยแนะนำให้ใช้แล้วใครที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันใช้น้องสาวมาตลอดชีวิตเลยฉันไม่เคยถามเลยว่าน้องสาวฉันเป็นยังไงบ้างเออไม่เคยถามเลยเนี่ยว่าน้องสาวฉันเป็นยังไงบ้างแต่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันล้างนะแต่น้องสาวนี่เหมือนแบบอุ้ยจะมีกลิ่นตลอดเวลาเลยน้ำยาอนามัยบางตัวบางอย่างยิ่งเราล้างยิ่งจะไปทำลายเขาเรียกว่าอะไร ทำลายทำลายสภาพเนาะทำลายสภาวะบริเวณช่องคลอดของเรายิ่งทำให้เกิดกลิ่นด้วยซ้ำทุกคนเนาะทุกคนไม่ต้องแบบโอ้ยโลกสวยเอ้ยไม่เห็นจะมีกลิ่นเลย โนจ้ะไม่เชื่อจ้ะไม่เชื่อจ้ะเออมีลูกมีผัวกันหมดแล้วกล้าพูดนะจ๊ะกล้าพูดหนุ่ยลูกสามคนจ้ะเนาะหนุ่ยลูกสามคนหนุ่ยกล้าพูดได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เฮ้ยคุณยัง อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แค่มีกลิ่นเฉยๆไม่เป็นไรหรอกมั้งเฮ้ยเรายังมีชีวิตเรายังพูดเรายังเดินเหินได้แต่ทำไมน้องสาวเรามีกลิ่น มันไม่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มันไม่ได้มีอะไรที่เข้าไปนอนตายอยู่ในนั้นนะเออมันไม่มีลูกหนูไปนอนตายอยู่ในนั้นมันไม่มีปลาเข้าไปตายอยู่ในนั้นนะเออเพราะฉะนั้นแล้วสังเกตตัวเองเฮ้ยบางทีข้างในอ่ะมันรวนมากแล้วมันใช้งานเขามาหนักมากแล้วเฮ้ยทำไมกล้าพูดขนาดเนี้ยอยากจะพูดให้โดนใจคนบางคนที่ไม่กล้าแม้จะถามว่าเฮ้ยพี่หนูมีปัญหาตรงนั้นตรงเนี้ย พี่มีอาหารเสริมตัวไหนพี่มีตัวแบบไหนที่พอจะช่วยหนูได้ไหมบางคนไม่กล้าถามหรอกทุกคนมันเป็นปัญหาที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอายอ่ะฉันไม่กล้าฉันไม่กล้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะฉันไม่กล้าฉันไม่กล้าจะพูดมันเป็นเรื่องที่น่าอายโนจ้ะเออมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเพราะมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติจ้ะเออคู่ผัวตัวเมียนอนด้วยกัน เรื่องธรรมชาติจ้ะบางทีคุณยังคิดว่าเออปล่อยให้มัน มีกลิ่นมีอะไรก็ช่างมันเถอะเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แค่เห็นผัวคุณนอนด้วยอยู่ดีอ่ะเฮ้ยผัวนอนด้วยสิก็เราเป็นเมียเขา มีกลิ่นแค่ไหนคุณก็จะให้เขาแบบยังไงอ่ะ ออกไปเอานอกนอกบ้านเหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วหนุ่ยแนะนำเลยนะใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องระบบภายในมีปัญหาเรื่องน้องสาวไม่ว่าจะเหม็นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่หนุ่ยพูดตรงไปไหม หนุ่ยอาจจะเฮ้ยมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นแปลกๆมีกลิ่นไม่พึงประสงค์หนุ่ยจะพูดตรงๆให้โดนใจไปเลยว่า อาจจะมีกลิ่นเหม็นเนาะอาจจะมีกลิ่นเหม็นเพราะกลิ่นเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ภายนอกทุกคนมันต้องอยู่ภายในระบบช่องคลอดของเราเนาะมันอาจจะมีน้ำหรือเลือดที่ตกค้างอยู่ในท้องของเราอะแล้วมันขับออกไม่หมดเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะตัวนี้มันจะช่วยให้มดลูกมันกระตุ้นให้มดลูกทำงานได้ดีด้วยเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะ fit firm ขึ้น fit firm ขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ยทานลงไปแค่สามเม็ดเองโอ้ยฟิตมากเลยฟิตมากเหมือนสาวพรหมจรรย์นั่นมึงมโนนั่นมึงมโนเออเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ค่อยเป็นค่อยไปทุกคนมันค่อยเป็นค่อยไปมีลูกค้ามาจากฝรั่งเศสเขาไม่มีลูกเขาอยากมีลูกแต่เขาไม่มีลูกเนาะเขาซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์มาดามดาไปกิน เขาไม่มีลูกเขารักษามาก็เยอะแยะคนเราอ่ะสินค้ามันคนนี้กินถูกคนนี้กินไม่ถูกเชื่อไหมเขาซื้อสินค้าตัวนี้ไปกินไปทาน ทำให้เขามีลูกเขาทานหมดไปไม่ถึงสิบกระปุกเขามีน้องเขามีน้องสบายดีจ้ะน้องน้อยสบายดีจ้ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนจำเรียบโซครบครบเคลียร์ได้จ้ะเด้อผู้หญิงเราต้องใส่ใจตรงนั้นใช่เราอย่าใช้เขาอย่างเดียวใช้เขาเพื่อความมันเออใช้เขาเพื่อความสุขใช้เขาเพื่ออะไรเออใช้เขาเพื่ออะไรทุกคนเพื่อความสุขเพื่อความมันเพื่ออะไรเพื่ออะไรอ่า อ่าจริงปะเออคุณไม่ต้องโลกสวยคุณไม่ต้องโลกสวยเพราะฉะนั้นเราใช้เขาแล้วเราดูแลเขานิดหนึ่งเนาะแล้วเนี่ยลูกค้าทักมาบอกว่าลูกค้ามีน้องเนาะเขาทานไปไม่ถึงสิบกระปุกเขาบอกมาดามดาว่าเฮ้ยตอนนี้เขาไปตรวจอะมดลูกเขาดีขึ้นและตอนนี้เขากำลังมีน้องเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเขาหาหมอมาตั้งเยอะตั้งแยะนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตัวเขาเรียกว่าส่วนผสมอยู่ในเนี้ยมันอาจจะไปโดนปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นหนุ่ยแนะนำเลยนะทุกคนถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้เนาะเฮ้ยคุณจะรอให้ผัวมาบอกว่าเฮ้ยเอ่อที่รักทำไมเอ่อกลิ่นแรงจังเลยฉันขอไปนอนนอกมุ้งหน่อยได้ไหม เออถ้าถึงขั้นนั้นแล้วคุณเออเอาปี๊บคลุมหัวเถอะไม่ต้องสู้หน้าผัวละเนาะเราเป็นเมียเขาเราเป็นเมียเขาถึงจะมีกลิ่นหรือถึงจะอะไรยังไงอ่ะเขาก็ทนเอาเราอยู่นั่นแหละเออเพราะเขาให้เกียรติเราเฮ้ยไม่ใช่อ่ะคุณรู้สึกอยากแล้วคุณออกไปเอาข้างนอกอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงปะเออเพราะฉะนั้นหันมาดูแลน้องสาวกันด้วยนะที่รักเนาะหันมาดูแลใส่ใจน้องสาวของเราด้วยนะอู้ไม่ใช่ให้ปล่อยให้ย่นให้เหี่ยวให้ยานให้โอ้โหแบบโอ้โหคุณไม่เคยดูแลคุณไม่ได้บำรุงเลยถึงจะใช้แฟบใช้สบู่ล้างแค่ไหนล้างข้างนอกสะอาดแต่ข้างในเราไม่ได้ขับของเสียออกเนาะบางทีคนอ่ะเป็นเมนอ่ะอ่ะเป็นเมนสี่วันเป็นเมนสี่วันหายไปหนึ่งวันสองวัน พี่หนุ่ยจ๊ะกันแดดหนูใช้แล้วดีมากๆโอ้ my god เนาะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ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 มากๆค่ะขอบคุณที่สละเสียเวลาพิมพ์มาบอกพี่หนุ่ยนะจ๊ะเนาะใช้ดีจริงๆจะใช้ดีจริงๆเนาะน้องโชคดีมากเลยที่ได้กันแดดในช่วงโปรไปเนาะเนาะเพราะฉะนั้นพี่หนุ่ยแนะนำเลยนะให้ลองเอาไปทานดูให้ลองเอาไปทานดูคุณเป็นสิวคุณก็ บางคนอ่ะคือเขาเป็นสิวช่วงเนี้ยสิวช่วงเนี้ยมันจะมีเกี่ยวกับฮอร์โมนและเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่เนาะกินตัวนี้แล้วอาจจะกระตุ้นทำให้ช่วงนี้ของเราอ่ะหายเป็นสิวทำให้นมบางทีนมเรายันยานไปแล้วอ่ะมันก็เต่งตึงขึ้นมาได้มันเต่งตึงไม่พอมันจะรู้สึกเจ็บๆทุกคนเพราะอะไรเพราะมันไปช่วยกระชับไอ้ไอ้ไอ้แป้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแข็งๆมันก็จะรู้สึกเจ็บเพราะตัวนี้มันเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรมันก็เกี่ยวเนื่องไปจากหน้าอกไปจากเนี่ยไปจากน้องสาวเรามดลูกเรามันเชื่อมกันอยู่เท่านี้แหละทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพี่หนุ่ยแนะนำนะเนาะตัวนี้ ตัว พี จี หนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยราคาเท่ากันกับตัวนี้เลยเนาะราคาเท่ากันกับตัวนี้เลยถ้ากินเพื่อเสริมก็ทุกคนก็กินได้หนึ่งเม็ดแต่ถ้ากินเพื่อบำรุงเพื่อดูแลน้องสาวจริงแนะนำให้ทานสองเม็ดนะจ๊ะก่อนนอนก่อนนอนสองเม็ดเลยนะจ๊ะที่รักเนาะเพราะฉะนั้น ต้องดูแลใส่ใจตัวเองจริงๆนะต้องดูแลใส่ใจตัวเองจริงๆเราเฮ้ยฉันอยากมีสุขภาพดีอ่ะ เฮ้ยคุณสวยน่าดูเลยคุณสวยคุณแต่งตัวดีอ่ะเฮ้ยแต่เวลาที่ก้าวขาออกเนี่ยลองถามเพื่อนว่าเฮ้ยมีหนูตายปะวะเออพอก้าวขานี้เฮ้ยมีไข่เน่าปะวะแถวเนี้ยเฮ้ยมึงลองก้มดูหว่างขามึงดิเออบางทีอ่ะ จริงๆจริงๆทุกคนบางทีเรารู้สึกนะเฮ้ยฉันล้างอย่างดีเลยแต่ก็ยังมีกลิ่นจริงไหมเฮ้ยฉันล้างอย่างดีเลยอ่ะแต่มัน พูดตรงๆเนาะแต่แม่งเสือกมีกลิ่นวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพสุขอนามัยเนาะสุขอนามัยเกี่ยวกับระบบเอ่อเขาเรียกว่าระบบน้องสาวระบบภายในเนาะซึ่งมันจำเป็นมากๆมันมีเขาเรียกว่ามีครอบครัวแล้วก็ดีหรือไม่มีครอบครัวก็ดียิ่งคนที่เขาอ่ะเขายังไม่มีครอบครัวเนาะเขายังไม่มีครอบครัวแล้วถ้าเกิดมีเรื่องเหล่านี้หมายความว่าเฮ้ย มีอาการเหม็น มีกลิ่นเหม็นหรือเจ็บปวดมดลูกทั้งๆที่คุณอ่ะไม่เคยเอ่อไม่เคยไปร่วมหลับนอนกับใครหรือคุณยังไม่มีลูกเลยมดลูกคุณก็ยังแบบเฮ้ยปกติธรรมดาแต่คุณมีเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องตรวจเช็คดูดีๆนะทุกคนเนาะเขาเรียกว่าอะไรเพื่อสมดุลของน้องสาวเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรจะได้ครองความเป๊ะปังอยู่กับเราตลอดเวเออเนาะเพราะฉะนั้นหนุ่ยแนะนำเลยนะทุกคนหนุ่ยแนะนำเลยนะเนาะสำหรับ พี จี ของเรานะสำหรับ พี จี ของเราอะไรเข้าตา น้ำลายกระเด็นเข้าตาหรือเปล่าเนี่ย เนาะเพราะฉะนั้นหนุ่ยแนะนำทุกคนเลยนะให้ดูแลตัวเองเนาะให้ดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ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 ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะหนุ่ยออกมาอ่ะแป๊บๆเดี๋ยวอ่ะสักพักหนึ่งค่อยจะออกมาใหม่เนาะออกมาใหม่เพราะว่าอ่ะ คือเดี๋ยวจะออกมาอ่า เขาเรียกว่าอะไรออกมาทดสอบเซรั่มให้ทุกคนดูเนาะวันนี้หนุ่ยอ่ะมาเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับระบบน้องสาวเนาะเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิงแต่เดี๋ยวอ่ะก่อนนอนเดี๋ยวหนุ่ยจะมาใช้อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้สิจะมาทดสอบถึงประสิทธิภาพของเซรั่มให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเซรั่มของเรามันมีความเข้มข้นจริงๆมันมีคุณภาพดีที่สุดมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเท่าที่หนุ่ยรู้จักสินค้ามาหลายๆตัวหนุ่ยเชื่อเลยว่าสินค้าแบรนด์มาดามดาเซรั่ม เอส วัน Whitening ตัวเนี้ยแม่งโคตรเด็ดจริงๆทุกคนกล้าพูดแบบนี้มากกล้าพูดเลยว่าเฮ้ยทุกคนซื้อไปใช้แค่สองสามวันทุกคนจะแบบเฮ้ยคุณหนุ่ยทำไมมันดีขนาดนี้หน้านิ่มขึ้นหน้าใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งทุกคนใช้เซรั่มนะยิ่งทุกคนใช้ใช้เซรั่มคู่กันแบบเนี้ยทุกคนมันจะเกิดผลเร็วมากมันจะเห็นผลไวมากทุกคนตัวนี้บำรุงภายในช่วยเรื่องผิวขาวไม่พอตัวนี้ยังช่วยขจัดปัญหาบนใบหน้าเนาะปัญหาบนใบหน้าคืออะไรปัญหาบนใบหน้าเกี่ยวกับเรื่องกระเรื่องสิวเรื่องฝ้าเออแผลต่างๆทุกคนตัวนี้มันช่วยได้นะตัวนี้มันช่วยได้คือตัวนี้แค่คุณหยดลงหยดแรกเลยคุณก็อาจจะรู้สึกอุ้ยทำไมอุ่นจังเนาะความเข้มข้นของวิตามินซีอยู่ในเนี้ยมันจะคือคุณจะสัมผัสได้เลยถ้าคุณฟังหนุ่ยแบบเนี้ยอย่ามาเชื่อหนุ่ยถ้าคุณยังไม่ได้เปิดใจลองเองนะหนุ่ยอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะเออ ลูกทีมของหนุ่ยเขาสั่งไปประเทศ เวียงจันทร์ประเทศลาวเนาะเขาสั่งไปประเทศลาวไปถึงเขาไลฟ์สดอะทุกคนไลฟ์สดหนึ่งขวดที่เขาใช้เองและเขาก็คือเขาขายได้ตอนนั้นเลยเขาขายได้ในคือกำลังไลฟ์สดอยู่เลยมีคนเดินมาซื้อเลยเพราะอะไรเพราะผลการทดสอบของลูกทีมของหนุ่ยที่เขาทำออกไปในไลฟ์สดอ่ะมีคนเห็นมีคนเห็นว่าเฮ้ยเขาเคยใช้แบรนด์อื่นมามันไม่ได้ดีขนาดนี้แต่พอเขาทดสอบตัวนี้ทดสอบให้คนอื่นได้เห็น คนซื้อทุกคนมันขายได้ง่ายมากหนุ่ยหมายความว่าสินค้าเขาขายตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องพูดเยอะหนุ่ยแค่บอกให้ทุกคนว่าเฮ้ยถ้าคุณเจอปัญหาสิวฝ้ากระแผลพงแผลเป็นต่างๆถ้าคุณไม่ลองเปิดใจคุณไม่มีทางได้รู้ในสิ่งที่หนุ่ยรับรู้ถ้าคือสิ่งที่หนุ่ยพูดนี่คือสิ่งที่หนุ่ยใช้แต่ถ้าคุณฟังเฉยๆคุณก็จะได้แค่ฟังเฉยๆคุณจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของแบรนด์มาดามดามันดีจริงมากน้อยเพียงใดเนาะเดี๋ยวก่อนนอนหนุ่ยจะมาใช้ให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยผลการทดสอบเซรั่มของหนุ่ยอ่ะมันแม่งโคตรโอเคอ่ะทุกคนเนาะหนุ่ยไม่ได้สักแต่ว่าพูดไม่ได้สักแต่ว่าพูดพูดพูดไปเรื่อยไม่เคยทดสอบให้ทุกคนเห็นเลยเดี๋ยวคืนนี้หนุ่ยจะมาทดสอบให้ทุกคนเห็นแบบเฮ้ยจะๆเลยว่าเฮ้ยแม่งโคตรดีว่ะเออเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวสวยผิวใส ผิวใสผิวตัวใสทุกคนก็สามารถที่จะทักถามหนุ่ยได้ inbox ถามหนุ่ยได้เฮ้ยพี่ทำยังไงอะไรยังไงพี่กินพี่ทาพี่ใช้แบบไหนเนาะตาม step เลยหนุ่ยบอกทุกคนอยู่แล้วว่าหนุ่ยใช้ทุกตัวนะจ๊ะหนุ่ยใช้ทุกตัวเลยหนุ่ยใช้ทุกตัวเลยหนุ่ยไม่ได้ใช้ตัวเดียวแล้วหนุ่ยดีขึ้นหนุ่ยไม่ใช่ใช้สองตัวแล้วหนุ่ยดีขึ้น no จ้ะหนุ่ยใช้ทุกตัวที่หนุ่ย หนุ่ยขายนะจ๊ะ เนาะขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะจ๊ะเนาะพี่หนุ่ยไปแล้วนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเมนเลยเนาะขอบคุณทุกๆคนมาก แล้วเจอกันใหม่นะ อีกสักประมาณ สองสาม ชั่วโมง <laughs> นะจ๊ะเออขอบคุณทุกๆคนมากเลยเนาะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณ feedback นะ ขอบคุณค่ะ